สวัสดีครับ ขาวสด
วันอ่าขาวสดเงาะบางกะปิ
ครับ
ชื่อเดิมก็ชื่อนี้นะ
ยอดขวัญสิทธิ์ออนน้อยครับ
อ่า วันนี้เจอกับศรีเพชรเล็กเคยชกกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
เป็นไงเกินเท่าไหร่ตอนนี้
ก็เกินสามปอนด์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
นครศรีครับ
ค่าย
สิทธิ์ลมใต้ครับ
อ๋อกี่วันได้รอบนี้
ก็ต่อยไฟต์ที่แล้วเสร็จก็พักห้าวันซ้อมต่อเลยครับ
เราเป็นมวยยังไง
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้อะ
ก็มวยเข่าครับ
เข่าชนเข่านะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ปล่อยปล่อยห้าสิบห้าครับ
สองฟอร์มสองสามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างผลงานเป็นไงบ้างดีไหม
ก็เพิ่งกลับมาต่อยได้ไฟต์หนึ่ง
ไฟต์หนึ่งวันนั้นร้อยเท่าไหร่ล่าสุด
ร้อยสิบสี่ครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบสี่นะ
ครับ
น้ำหนักนี่โอเคไหม
โอเคครับ
ต้องคุมสักหน่อยไหมสักสี่ห้าโลมีไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หนะวันนี้
ก็ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ขาวสดเงาะบางกะปิด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากโชคดีน้องชายครับผมไป แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมสีเล็กสิทธิ์เพชรเดชาครับ
ใช้ชื่อนี้มาตลอดเลยไหมชื่อนี้นะเรารอบนี้มาซ้อมอยู่สองมินิเหรอกี่ข้าวมาอยู่ค่ายนี้กี่นานยัง
สองสัปดาห์
สองสัปดาห์นะ เราเป็นมวยยังไง
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องเห็นไหมขาวสดดูคลิปก็ไหมไม่ต้องดู วัดกันมาเวทีเลย
ครับ
อาว่าเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
อ่ะ
เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินหนึ่งปอนด์
วันนี้ผ่านฉลุยเลยนะเราสูงเท่าไหร่สูง
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ สิบเก้า
ผลงานสามไฟต์ในนี่ชกในกรุงเทพกี่ไฟต์แล้ว
สามสองครับ
สามสองไฟต์นะ เป็นไงผลงานในกรุงเทพเป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะรวดเลยเหรอชนะใครบ้างอะ
ชนะอ่ายอดยอดามันแล้วก็ก้องเมืองไทยครับ
แล้วก็ ล่าสุดชกไว้ที่
อ่าอ้อมน้อย
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
วันนี้ร้อยถ้าร้อยก็
ร้อยสิบสี่ครับ
รอบหน้าไม่น่าจะได้แล้วมั้งร้อยสิบสี่น่าต้องวันร้อยสิบห้าเลยนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
พัทลุงอ่ะบ้านเดียวกับจิมมี่เลยเอาควักไปครับเชียร์นะวันนี้ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้สิบเล็กด้วยครับ
เต็มที่นะนี่ครับเนื้อตัวฮ่าโอเค ขอให้โชคดีน้องชายโชคดีครับผมอ่ะ.